วันนี้เราจะมาทำที่ปัดแมงวันกันนะครับ ก็ ลูกค้าลงทุนตัวใหม่เลยนะครับ ที่ปัดแมงวันของยี่ห้อมิตซู นี่พัดลมมิตซูนะครับ ทำการต่อสายไฟอยู่นะครับ แล้วก็ ใหม่ใหม่จริงๆเลยนะครับ นั่งให้มั่นก่อนแล้วก็ทำให้ตรง เวลามันเย็นมันจะดึงนะ มา เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งร้านค้าแล้วครับ ส่งร้านหมูนะครับพอดีเขารีบครับ เสร็จแล้วครับ ครับ